แต่สำหรับพวกเฮาก็ อยากใช้คำว่าอยู่ปกติคำว่าอยู่ปกติ นั่นมันมีอยู่สามอย่าง อยู่ปกติก็คือ ปกติอย่างแรกก็คือบ่ไปตระหนกตกใจกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมากเกินไป อย่างที่สองก็คือ ให้เฮ็ดหน้าที่ที่เฮาเฮ็ดตามปกติ อืม บอกง่ายๆสิ่งที่เฮา ควรสิเฮ็ดสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ด มีหยังก็เฮ็ดคือเก่าทั้งควรเฮ็ดและต้องเฮ็ด อย่างที่สามก็คือ ก็คือมี รู้จักวางใจเนาะ รู้จักวางใจคำว่าปล่อยวางแหน่ อย่างแรกก็คืออย่าไปโทษสังคมไปสนใจสังคมจนเฮ็ดเจ้าของเห็นแต่โทษสังคม คือคนเฮาสนใจกันมันดีอยู่ดอกแต่ว่าสนใจลึกลงไปจนไปเห็นโทษของคนอื่นจังซี่ แล้วก็เจ้าของก็จิตใจพัวพันอยู่กับโทษของคนอื่นจังซี่บ่ดี สนใจโลกน่ะดีแต่ไปทุกข์กับโลกไม่ดีสนใจคนน่ะดีแต่ไป เห็นโทษคนอื่นจนเจ้าของเป็นทุกข์น่ะบ่ดี มันเป็น ธรรมะเนาะ คือจังหลวงพ่อเคยเล่าเรื่อง พรหมวิหารสี่ข้อนี่ พวกเฮาท่องได้หมดนั่นล่ะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตามีโทษบ่ ส่วนใหญ่เฮาสิบอกว่าเมตตาดี แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าให้ระมัดระวัง นะข้าศึกของเมตตาก็มี นะข้าศึกของเมตตาก็คือ แน่นอนก็คือความโหดร้าย เป็นระยะไกล ข้าศึกระยะ อ่าข้าศึกระยะไกลคือความโหดร้าย อืมข้าศึกระยะใกล้ ก็ ความเมตตาสิกลายเป็นความใคร่ บอกภาษาเฮาก็คือความฮักคนเฮาฮักกันน่ะมันดี ฮักกันนี่ฮักกันนี่ฮักกัน แต่ว่าคันฮักกันคันขาดสติขาดศึกระยะไกลเล่นงานเลย นะความฮักพัฒนาเป็นความใคร่นะคำว่าความใคร่ ความใคร่นี่คือลงไปในลมแหละลงไปในลมอารมณ์แหละ นะผูกพันกายจนเป็นผูกมัด นะเคยได้ยินบ่อันนั้นโทษของเมตตาไอ้โทษของความฮักอ่ะใช้คำว่าโทษกับบ่ถึกดอกคนใช้คำว่าข้าศึกเด้อ ข้าศึกของความรัก คือความใคร่ การกลายเป็นความใคร่มันสิลงไปในหลุมเป็นความหลงละขาดเหตุขาดผลละ เขาทำนองว่ารักน่ะดีแต่ว่าอย่าหลง อันนี้ต้องเข้าใจธรรมะเป็นจังซั่น ข้าศึกระยะไกลเมตตาขาความโหดร้ายถึกแล้วอันนั้น แต่ว่าอย่าลืมข้าศึกระยะไกลนั้นประชิดมันประชิดเฮาก็คือ ฮักกันจนกลายเป็นขาดเหตุขาดผลก็เอิ้นกลายเป็นหลง ภาษาพระเพิ่นเขียนว่ากลายเป็นความใคร่ นะที่สองเมตตาและกรุณาแม่นบ่ กรุณาคือสงสารความสงสารกันนี่ ดีแน่นอนคนเฮาเห็นผู้อื่นเดือดร้อนสงสารกันระยะไกลของความสงสารก็คือบ่เบียดเบียน บ่วม คนเฮาสงสารกันเบียดเบียนกันบ่ได้หรอก เบียดเบียนกันบ่ได้คือเบียดเบียนกับเบียดเบียนในลักษณะแบบต้องสู้กับใจเจ้าของอ่ะ อืมข้าศึกระยะใกล้ของการความสงสารมีได้ระวังเด้อ ตรงนี้ระวังให้ดีเขาเอิ้นว่าความเศร้า สงสารเขาเจ้าของผัดเศร้า เคยเป็นบ่ แน่นอนเลยสงสารลูกใจแม่เศร้า สงสารลูกศิษย์ใจของเศร้า สงสารสังคมเจ้าของเป็นเศร้า สงสารผู้นั้นสงสารผู้นี้ นะแทนที่ความสงสารจะกลายเป็นคุณเจ้าเจ้าเองกลายเป็นเจ้าของเศร้า เป็นอย่างสั้นบ่ลองพิจารณาเบิ่ง นะพุทธเจ้าเพิ่นว่าขันสงสารออฟไซเลยเป็นเศร้านี่ผิด ต้องสงสารเพราะเขาเห็นว่าเขาอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่ขาดโอกาส อันนั้นข้าศึกระยะไกลของสงสารน่ะก็คือความพยาบาท ลดความพยาบาท ลดการเบียดเบียนพ่อแม่นลดการเบียดเบียน ข้าศึกระยะไกลของ กรุณาคือความสงสารก็คือความเศร้าระวังความเศร้า ที่หลวงพ่อยกประกอบเนี่ยก็เพราะว่า เฮาเฮียนธรรมะเนี่ยเฮาอย่าเฮียนแค่ความรู้คิดความรู้สึกส่วนโต ให้ลึกลงไปในข้อเท็จจริงนะ มุทิตาความข้าศึกมุทิตานี่มีชั้นเดียวคือความอิจฉาริษยา อันนี้เข้าใจได้บ่ยาก ลดความอิจฉาริษยาก็เจริญมุทิตาอุเบกขาก็หมายถึงว่า นะลดอวิชชาอวิชชาคือความบ่รู้ บ่รู้สูงสุดก็คือยึดติดบ่ปล่อยวาง อืมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาดี ฮักกันนะดีแต่ว่าอย่า หลงเอ่อ สงสารกันนะดีแต่ว่าอย่าเศร้าฟังสินะ นั้นสองข้อแรกค่อนข้างเด่นในขณะนี้นี่ตอนนี้หลวงพ่อกำลังจะพูดถึงว่า พอเรื่องโควิดเนาะ ปึ๊บปั๊บขึ้นมากอ่ะ แต่ตระหนกตกใจจนเสียเหตุเสียหลัก อย่าสิเสียหลัก แล้วก็จะไปเพ่งมองเดี๋ยวนี้มันเพ่งมองกันมันถึงขั้นประณามเนาะหลวงพ่อฟังข่าวช่อง สองคนหลวงพ่อมองว่าเด็กน้อยสองคนเป็นคนบ่ดี ฟังเรามองภาพเรามั่งสั่นเพราะมือหนึ่งเราเว้าเรื่องอัน กรณีคนผัวสามีภรรยาติดโควิด แล้วก็หูทั้งหูของติดโควิดแต่ก็ไปขึ้นเครื่องสินะ แล้วเพิ่นได้ลงท้ายด้วยคำว่าต้องประนามไหม คำว่าต้องประนามมันเป็นคำที่รุนแรงในความหมายเนาะ แต่เผอิญมันไปออกจากปากคนที่เฮามองว่าเป็นคนนิ่มๆมันก็เลยกลายเป็นบ่เข้ากันปานใด กับบุคลิกคนเบา เออเขาจะได้ว่าเราเว้าตามหน้าที่ แต่ว่าสิ่งที่มันดีกว่าหันคำดีกว่านั้นก็มีอยู่พอว่า นะ ดีกว่าคำว่าประณาม แต่ถามว่าคนติดโควิดมันชั่วร้ายถึงขนาดต้องประณามอยู่บ่สิเด้นึกออกว่า นี่สังคมเฮามันไปขนาดนั้นแหละเด้ แล้วถามว่ามีไผอยากติดบ่โควิดบ่มีดอก มันอาจจะเผลอติดพังติด แต่ความหมายเขาก็คือคนฮู้ว่าเจ้าของติดก็อยู่กับเฮือนที่หลายยังผู้อื่นเดือดร้อนโย ห่วยเจ็บท้องมันก็อยากเข้าส้วมเด้หิวมันก็อยากไปกินเด้ขึ้นฮ้อนก็อยากไปหาเด้ หักมันก็อยากกอดเด้ คนบ่ได้คำนึงถึงตัวนั้นไปคิดว่าคนโควิดคุณจะต้องเฮ็ดโต ชนิดที่เรียกว่าคุณเป็นสัตว์ประหลาดของโลกคุณต้องอยู่ผู้เดียวคุณต้องขังเจ้าของ บ่ได้มองในข้อเท็จจริงว่า ความรู้สึกของเขาตอนนั้นคือจังใด มันบ่ถึงขั้นก็ต้องใช้คำว่าประณามความหมายหลวงพ่อ นี่คือสังคมมันเป็นไปถึงจุดนั้นแล้วความหมายของพ่อเด้อไปถึงจุดนั้นแล้ว มิฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายพอได้ยินได้ฟังธรรมะนี่ก็เอามาใส่แน่ อย่าเฝ้าสรุป ถามว่าเป็นโรคเอดส์ตายอยู่นั่นนี่มีคนไปจงใจติดเอดส์มาจากคนน่ะ นอนอยู่เฮือนดีๆจักผู้ใดมาให้ ต้องนึกถึงข้อเท็จจริง แต่เฮาสายธรรมะเฮาอย่าไปสรุปคนด้านเดียว แต่เดี๋ยวนี้สิบอกว่าสังคมมันเป็นสังคมคิดด้านเดียวสรุปกันแล้ว นะให้ก็ให้เข้าใจสังคม แต่สำหรับพวกเฮาก็ให้มันมีสติสองสั้นปัญญาสองระดับเนี่ยก็ยังดี สมมติคนที่เป็นเป็นหลานเฮาลูกเฮาเองเด้ แม่นบ่ สิกล้าเว้าอยู่บ่คำว่าประณามกล้าเว้าบ่บ่มีคิดก็ยังบ่กล้าแม่นบ่ แต่ว่าสังคมมันประณามกันละ นะหนึ่งก็อย่าตระหนกเกินไปเนาะอย่ามองโลกแง่ร้ายเกินไปสองเฮ็ดหน้าที่ตามปกติ นะหลวงพ่อ ตรงๆไปตรงมาเด้อหลวงพ่อซื่อๆอยู่กับโควิด ซื่อๆอยู่เป็นหยังจังซื่อๆเพราะมันมีอีกสิ่งที่มันรุนแรงกว่าโควิดคือโรคจิตนะ ตัวร้ายมันอยู่ตัวนี้ละซุ่มที่ว่าบ่เป็นโควิดนะคิดว่าเจ้าของดีแห้งแท้บ่เป้าเป้าเป้าในสังคมน่ะดีแห้งแท้บ่ อ่า บ่เห็นหยังมันดียักหนา นะ บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผแล้วกันฮู้จักว่าเออเป็นแล้วก็อยู่ ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า แต่อันม่วนว่าเป็นโรคจิตแล้วไปหาเบียดเบียนผู้อื่นด้วยคำเว้าด้วยข้อเขียนด้วยการกระทำนี่ตัวนี้ต่างหากมันเลวร้ายเพราะว่า นะเพราะนั้นก็ซื่อๆบ่ซื่อดอก มันพวกเฮาระวังเด้อบ่เป็นโควิดแต่ว่าเป็นโรคจิตหนักกว่าโควิดเด้อ เอาซุ่มใดล่ะเอาก็ไปรังเกียจเขานั่นเด้ ซุ่มไปประณามเขานั่นเด้ ซุ่มนี่ตัวน่ารังเกียจกว่า อืมแต่เนี่ยในอันที่สองคืออยู่ปกติกะ new normal เนาะคนว่าที่ normal แปลว่าปกติ อ่าบ่ต้อง new normal หรอกเพราะว่า old normal นี่ล่ะ อยู่ปกติในใจเฮาเฮ็ดหน้าที่ เพียงแต่ว่าเอ่อกะเซฟเจ้าของ อืมทำเฮ็ดอยู่เสมอหลวงพ่อว่าพอแล้วยังดอก อืมไม่ยอมกัด ตรวจกะเช็คกะยังไป โย คนเฮาบทมันสิเป็นมันบ่ได้หาตั้งแต่ว่าจะสิมาหาใกล้กันเด้ เนี่ยแม่นบ่ล่ะ ผู้ล้านเพิ่นว่าบทสิเป็นก็เป็นบทสิตายก็ตายบทสิป่วยก็ป่วยเพิ่นว่า อย่าสิมา คิดว่าตั้งแต่ว่าเจ้าของระวังแล้วมันยังเป็นอย่าวางซั่น เมื่อเฮาระวังรอบคอบแล้วมันยังเป็นก็ซอยบ่ได้ อืมอันข้อสองอยู่ปกติเฮ็ดปกติด้วยความรอบคอบอันที่สามเลย นะวางใจให้มันเป็นกลางๆวางใจวางใจให้ดี เนาะก็เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามเรื่องมัน สรุปว่าว่า นะเข้าใจ ยอมรับปรับตัวเข้าใจยอมรับปรับตัวสบายมาก อย่าสิไปมองจุดใดจุดหนึ่งแล้วเป็นเรื่องทั้งหมดของชีวิตหลาย คือจังนักคิดเด็กน้อยรุ่นใหม่เขาบอกว่า นะมองใบหน้าคนนี่อย่ามองแต่แค่จุดที่มันเป็นตำหนิที่ใบหน้าเขา เห็นไฟดอกเดียวว่าซั่นก็เห็นว่าคนคนนี้นี่ บ่ดีหมดชีวิตมันบ่ถือ หรือบางที่คำเบาคำจาของคนนี่เบาพันคำผิดคำเดียวบางทีก็เหมารวมมามันบักนี้มันเบาบ่เป็นก็บ่ใช่ หรือคนย่างไปเป็นหมื่นก้าวเขาล้มแอกลงก็ว่าเขาย่างบ่เป็นก็บางบ่ถูกทางก็บ่ถูก นะทุกทุกอย่างในชีวิตของเฮาคนเฮานี่มันเจ้าของหมดน่ะ อย่าโฟกัสจิตใจไปในแค่มิติเดียวด้านเดียว หลวงพ่อบ่อยากยกตัวอย่างดอกมัน เรื่องการบ้านการเมืองจังซี่ มันเป็นแค่เรื่อง องค์ประกอบหนึ่งของชีวิตเฮาซื่อๆนะชีวิตเฮามีหยัง เรื่องสุขภาพกายเรื่องสุขภาพจิต เรื่องอนาคตของชีวิต เรื่องของความสุข เรื่องของการแบ่งปันความสุข เรื่องประโยชน์โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการพัฒนา นะเพราะนั้นเดี๋ยวนี้คันว่าโควิดเป็นปัญหาชีวิตกะมันก็แค่เรื่องของสุขภาพกายซื่อๆแม่นบ่ซั่นนะ มันเรื่องของสุขภาพกายซื่อๆเด้เขาเรียกว่า พยาธิทุกข์ นะหรือ อ่าเป็นอย่างเป็นไพ่เนาะโลคาพยาธิโลคา ไพ่เป็นโรคไพ่ของคือความ เจ็บเป็นเอ็นป่วยสิเนาะ ในสมัยก่อนโรคระบาด เข้าบ้านเข้าเมือง นะ ขันบ่อีหลีอีหลอกะบ่ฮอดผู้บริหาร แต่คันมากมายกะผู้บริหารเพิ่นก็สิตัดสินใจ แต่สรุปแล้วเพิ่นก็ลงหม่องว่า ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเนาะคนสมัยก่อนเนาะก็สิถือว่า เพราะ เรื่องของศีลของธรรม มันเป็นวิธีคิดของคนสมัยก่อน นะคัน บ้านเมืองข้าวยากหมากแพง บ้านเมืองมีปัญหาเกิดแสดงว่า ปัญหาเกิดจากภายในวิธี วิธีคิดของคนสมัยก่อน มองว่าปัญหามันต้องเกิดจากภายในต้นไม้ใบม่วงคือบ่ออกหมาก ดอกไม้คือบ่ออกดอก ใบไม้คือบ่ดกบ่งาม เขาถือว่าแสดงว่าหากมันบ่ดี คนหดบ่ดี มันก็เลยพลอยเฮ็ดให้หมากไม้บ่งามไปนำแต่ว่าคนซุมื้อนี่คิดตื้นๆโลดเป็นหยังบักม่วงมันจังหล่นพายุมาพะนะ อืมแบบหยังใบไม้มันคือจังปีใบก่อนฤดูกาลโอ้ยมันแล้งพะนะ คือออกบ่ เออเป็นหยังมันจังหักโอ้รถยนต์แล่นมาตำพะนะ แต่ว่าหลักคิดในทางพุทธศาสนาเฮานี่เพิ่นที่ ให้มองไปที่ต้นต่อของมันทั้งๆที่มันอาจจะบ่เป็นเหตุผลที่เพียงพอต่อคำอธิบายก็ตามว่าต้นไม้ต้นนั้นนี่ หัวใจใหญ่มันก็คือหาก ก็คือพูดการดูแลหากมันดูแลเงาดูแลโคนมัน นะส่วนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับหมากกับใบกับดอกกับกิ่งเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงเป็นผลพลอย เพราะฉะนั้นก็อยากหาอยากให้ต้นไม้นั้นงามต้องไปดูแลรากเหงามันให้มันดี อุปมาคือคนเนี่ยดูแลหัวใจของให้มันดี อ่าดูแลไว้โควิดสิติดบ่ติดมันก็อีกเรื่องนึง ดูแลกายของมันดีแล้วก็ สุดวิสัยแล้วก็ จบ แต่สำคัญคือเรื่องจิตใจผมพอยกตัวอย่างที่กับว่าหยังดอกบอกให้มันเพื่อนเป็นประโยชน์ต่อโลกซื่อว่า อย่าไปโฟกัสชีวิตกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งคนใดคนหนึ่ง จนลืม องค์รวม โลกนี้มันจังสามร้อยหกสิบองศาเด้ แม่นบ่ซั่นนะ คนเฮาเกิดมาก็เลยงวกหน้างวกหลังได้เด้ บ่ได้หันหมดตัวคือสร้างเด้ สร้างก็สิผู้ใดอยู่มันนิ่งสวงก็อยู่ข้างหลังว่าซั่นมันต้องปิ้นมาหมดตัวเด้มันจึงเห็น คนเฮาแงกเบิ่งก็เห็นล่ะ นะมันเป็นคนเนี่ยมัน สามร้อยหกสิบองศาได้ก้มเงยได้หมด เพิ่นสอนเฮาได้รู้ว่าการใช้ชีวิตในโลกนี้นี่อย่าสิเป็นหุ่นกระบอก นะบางสิ่งบางอย่างนี่บ่หาแต่หันไปเบิ่งก็รู้สึกได้ คิดเอาพิจารณาวิเคราะห์ได้ นะจังซี่เป็นต้น เอาบ่เรื่องโควิดให้เป็นธรรมะ อืม